วัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากินขนมหวานนะครับมีขนมหวานเยอะแยะมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห เยอะมากทุกคนเดี๋ยวพี่เขามีลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าเสร็จแล้วก็เราจะสั่งแล้วก็กินน้ำละลายเลยโอ้โห แต่มีหลายอย่างนะผมคิดว่าผมจะบอกพี่ใส่ทุกอย่างได้ไหมกองนงใส่แบบหมดเลยได้ไหมสวัสดีครับ พี่ครับเอ่อแบบนี้ได้ไหม เอาก้อนหนึ่ง ใส่ทุกอย่าง
เลือกท็อปปิ้งได้อย่างละสิบบาทจ้ะ
อย่างละสิบบาท
อันนี้ถ้า ถ้าเลือกเองจะเริ่มต้นสามอย่างห้าสิบนะครับ
สามอย่างห้าสิบแต่ถ้าเลือกอีกเอ่ออย่างละสิบบาท
ถ้าเพิ่มก็อย่างละสิบ
อืม
เริ่มต้นจะสามอย่างห้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเราประมาณ ชิมวันนี้ก็ได้เพราะว่าหวานเกินไปอะ ทุกคนเราต้องเลือกกันไหนอันนี้หมวนมีอ้วนช่วยด้วยหน่อย อันนี้อันนี้ อันไหนโอ้ อันไหนดีกว่าช่วยลวกหน่อยอันนี้พี่ครับเอาอันนี้ก็ได้
เอาอันนี้
ตอนแรกผมคิดว่า จะใส่ทุกอย่างหลวมแต่แพงมากทุกคนอันนี้มีประมาณ
แต่เยอะเกิน
ห้าสิบอย่างนะครับอันนี้จะถุงประมาณห้าร้อยแล้วนะ โอ้โหทุกคน ชอบเลยอันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าแตงไทย
แตงไทยโอเคคนนักแสดงบอกให้หน่อยอันนี้อะไร
อันนี้เผือกค่ะ
เปลือกโอเค ทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
นี่เป็นมันเทศครับผมอันนี้เป็นมะพร้าว
อืมพี่เขากำลังจะทำของเรา
อ่าเพิ่มมะพร้าวได้ไหมคะ
มะพร้าวได้ครับ
สั่งอะไรครับ
เพิ่มมะพร้าวค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าขนม ลอดช่องไทย
อ๋อฮะโอเค
ลอดช่อง
ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่
ไม่แพง
ห้าสิบบาทแล้วก็
แต่ถ้าใส่แต่ถ้าใส่ทุกอย่างคือเราจะกินไม่หมด
กินไม่หมดแล้วก็เปลืองตังค์นะทุกคนเปลืองตังค์ด้วยนะเพราะว่าอย่างละสิบบาทอันนี้มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปลว่าสามสิบสามสิบแล้วก็ฝั่งโน้นก็มีนู่นอันนั้นก็มีอีกโอ้
ที่นี่ไม่รับ
ไม่ไหว
ไม่รับส่งต้องสแกน
สแกนครับ
สแกนเป็น
แกนตะนักะ
สแกนก็ได้แลกแลกคูปองก็ได้จ้ะ
แลกคูปองได้ไหม
ได้ครับแลกคูปองตรงแคชเชียร์นะครับ
โอเคว่าเอาเอาไปแล้วเดี๋ยวผมรอตรงนี้นะ โอเคโถโคโอ้โห พี่ใส่หลายอย่างมากทุกคนหลายอย่างมากผมนำละลายเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ของเราได้แล้วทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ นี่ อันนี้อะไรพี่คันบน
อะไรครับ
อันนี้อะไรคันบน
อันนี้เป็นน้ำแข็งใสครับผม
น้ำแข็งใส โอเคได้แล้วว่าน่ากินมากเลยอ่ะ
คือหน้าร้านน่าน่ากินหลายๆอย่างอ่ะ
โอ้โห ทุกคน ทุกคนมือไอไม่สบายผมตอนนี้
น่ากินมากลอดช่อง
น่ากินมากเลยอ่ะ
ว้าว
โอเคทุกคนลองไปเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งแล้วก็นั่งเราก็ชิม เราจะใจกัน นี่ครับ โอสแกนตรงนี้เหรอ ใช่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  หอมมากเลย โอเคทุกคนไปลองชิมกัน สวัสดีครับ ไม่เป็นไรเลย เราจะลองชิมขนม อ่ะ ขนมหวาน โอเคทุกคน ลองชิมนะครับ โอ้โห เราจะเอาวันนี้น้ำแข็งใส่แบบนี้ใช่ปะ ทุกคน
อะไร
อร่อยสิ อร่อยอ่ะมันอันนี้อะไรเขาเหรอ
อันนี้เป็นลอดช่อง
ลาจง
ใช่
ลาจงโลข้าว
มีข้าวเหนียวดำ
ข้าวเดี๋ยวดำรวมทุกอย่างเราก็ลอง อืม ทุกคน อร่อยมาก อาปากทุกคนอ่า อ่า อืม วันลองชิมไหมอร่อยนะ ทุกคนมือผมไม่สบายผมใช้แบบไม่ได้แรงแรงช้าๆหน่อยไม่เป็นไรนะ อืม ลองชิมสิ
ไม่จะกินข้าวก่อน
คำเดียว
อันนี้อะไร
อืม
หวานมาก
หวาน <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราจะไปหากินข้าวนะเพราะว่าเรายังไม่กินข้าวเช้าเราเรากินขนมหวาน เพราะว่าเห็นเราก็อยากลงไปเลยครับผมอร่อยมากเลย จะอร่อยตอนน้ำแข็งโอ้อันนี้เรายังไม่ชิมเลยอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอันนี้อะไร แตงไทย
อืม
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเบียร์บอกว่าอะไรนะทำไมไม่กินข้าวก่อน
เออ
อะไรนะ
ทำไมไม่กินข้าวก่อนอ่ะหิวข้าวไม่ใช่เหรอ
กินขนมหวาน
เพราะว่าเห็นขนมแบบน่ากินมากลองชิมมาเยอะเอ้ยทุกคนปะ ไปสั่งอาหาร จริงๆอาหารเรา จะสั่ง กะเพราหมูกรอบ ไข่ดาว โอเค ได้แล้วทุกคน อันนี้ของผม โอ้ เราจะมีที่วางไหม อืม อันนี้ของอ้วน เออช้อนสำหรับผู้เมามาด้วยนะ โอ้ปลาดุก ปลาดุก โอเคทุกคน โอ้นั่งตรงนี้ได้ไหมวะ เพราะว่าที่โน้นโตไม่ไหวแล้ว เราจะนั่งชิมตรงนี้
อันนี้ยาวกว่าไหมอ่ะ
เหมือนกันไหม
เหมือนกันแหละ
โอ้ยทุกคน เราเป็นบ้าบ้าบอๆนะเพราะว่าเราต้องกินข้าวก่อนค่อยกินขนมหวานแต่เรา เราสลับกันแล้ว โอเค หมูกรอบ ไข่ดาวไข่ดาวคงจะแตกให้ตรงนี้ไอ้โอ้ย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  โอเคทุกคนทุกคน อ่าคำใหญ่ๆหน่อยคำใหญ่ๆแบบอ้าปาก โอ้โห อืม อันนี้เท่าไหร่นะ
ไม่ เอ่อ แปดสิบเก้าเหรอ
แปดสิบเก้าบาท โอเคอยู่นะรสชาติโอเครสชาติแบบสะอาดสะอาด อืม ว่า ทุกคนชิมมาด้วยได้ไหมโอเค นี่นะคำหนึ่ง
คำเดียวนะ
คำเดียวครับ อันนี้ปลาดุกผัดชาผัดชา
ผัดฉา
อือฮึ เราจะ ทุกคนผมไม่ชอบเท่าไหร่ปลาดุกแต่ ลองชิมให้โอ้อันนี้แมว ลองชิมให้เฉยๆอร่อยไหม
อร่อยไหม
อันนี้อร่อยกว่า อันนี้อร่อยนะรสชาติอร่อยแต่ผมชอบรสชาติอันนี้
เพราะว่าฉันใส่เพราะว่าฉันใส่น้ำปลาไปแล้วฉันก็ไม่ได้คน
อร่อยโอเคทุกคนกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบายถ้าชอบวิดีโอเรากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างที่มีอะไรในโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับ
ทำไมซื้อมาเยอะจังเลยอ่ะ
เนี่ยกินคนเดียวเลยนะเนี่ย
กินคนเดียว
ก็เห็นก็เห็นว่าอร่อยก็เลยซื้อมาสองอันเลยเนี่ย
โดนกัดหลอกแล้ว
แล้วกินกินคนเดียวเนี่ย
โดนกัดหลอกแล้ว
ไม่รู้ก็บอกว่าอร่อยก็เลยเหมามาสองถ้วยเลยแล้วกินคนเดียวด้วย
อ่ะกิน
จะลองชิมให้ดู บอกว่าอร่อยไงก็กินมันสองอันเลย อืมหวานเจี๊ยบ
ขนมอะไร
อืม หวานเจี๊ยบ
ขนมหวานนะคะ
อันนี้ก็ อันนี้โอเคอันนี้โอเค อันนี้ใส่รากบัวด้วย ชอบกิน อืม โอเคอร่อย ผ่านเลย
ยืนอยู่ตรงนั้น เนี่ยพี่